สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สามสิบ มกราคม สองห้าหกเก้า ก็มาแจ้งข่าวพี่น้องอสมสองข่าวครับ ข่าวที่หนึ่งครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชน จี ซี ซี หมายเลขโทรศัพท์สายด่วน หนึ่ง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  วันนี้ ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเขาขึ้นข่าว เขาบอกว่า กระทรวงสาธารณสุข ส่งเสริมแพทย์แผนไทย ดูแลสุขภาพพระสงฆ์ โดยกระทรวงสาธารณสุขเผยนโยบายให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ โดยนำศาสตร์การแพทย์แผนไทยและสมุนไพรในบัญชียาหลักแห่งชาติใช้ดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เสริมภูมิคุ้มกันป้องกันและบรรเทาอาการเจ็บป่วยเบื้องต้น ด้านกรมการแพทย์แผนไทยแนะนำสมุนไพรดูแลพระสงฆ์ครอบคลุม ห้า กลุ่มอาการที่พบบ่อยได้แก่ ไข้หวัดไอเจ็บคอ ปวดกล้ามเนื้อปวดข้อ ท้องเสียท้องอืด เรื้อรัง ท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ แล้วก็โรคผิวหนังและแผล ก็มีการจัดยาสมุนไพร แล้วก็ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีเลขทะเบียนตำรับยาเครื่องหมาย จี เอ็ม พี ระบุวิธีใช้วันผลิตและวันหมดอายุชัดเจน อันนี้ก็เป็นกระทรวงสาธารณสุขเดินหน้าดูแลพระสงฆ์ใช้ศาสตร์การแพทย์แผนไทย สมุนไพรในบัญชียาหลักบรรเทาอาการกลุ่มเจ็บป่วย ห้า กลุ่มหลัก ก็นำมาบอกมากล่าวพี่น้องอสมครับ ก็ให้ทราบไว้ ซึ่งพระสงฆ์กระทรวงสาธารณสุขนะครับ แนะนำบรรเทาอาการเจ็บป่วย ห้า กลุ่มอาการหลักในกลุ่มพระสงฆ์นะครับ ก็มีไข้หวัดนะครับ ก็ให้ใช้สมุนไพรยาฟ้าทะลายโจร ยาเขียวหอมทำนองนี้นะครับ อาการปวดกล้ามเนื้อและข้อใช้ครีม ครีมไพลนะครับ แล้วก็ยาเถาวัลย์เปรียงนะครับ ท้องเสียเป็นท้องเสียจากอาการไม่ติดเชื้อนะ เป็นท้องเสียจากการไม่ติดเชื้อโรคนะครับ แต่เป็นท้องเสีย ก็ใช้ยากล้วย ยาเหลืองปิดสมุทรนะครับ ท้องอืดท้องเฟ้อใช้ยาขมิ้นชัน ยาขิงนะครับ อาการทางผิวหนังและแผลใช้ทิงเจอทองพันช่าง ใช้โลชั่นพญายอ ใช้ยาเปลือกมังคุดนะครับ ซึ่งยาทั้งหมดที่กล่าวมานี้ครับ เป็นยาที่ทางทางกรมการแพทย์แผนไทยนะครับ มีหน่วยงานในกรมการแพทย์แผนไทยนี่เป็นผู้ผลิตยาสมุนไพรชนิดนี้ เพื่อนำมาใช้กับการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่หนึ่งที่นำมาบอกมากล่าวให้พี่น้องอสมทราบ ความเคลื่อนไหวของกระทรวงสาธารณสุขว่าเขาทำอะไรบ้าง ช่วงนี้วันนี้ก็พูดเรื่องนี้ให้ฟังเป็นข่าวที่หนึ่งสำหรับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านนะครับ ข่าวที่สองครับ อันนี้ก็มีเสียงบ่นมาจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่อยู่รพสตนะครับ เรื่อง มีประชาชนให้ความสนใจน้อย ในการตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบ บี ตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบ ซี อันนี้ก็มาแจ้งให้พี่น้องอสมทราบ ก็อาจจะไม่ใช่ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับ ก็อาจจะเป็นบางพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ ที่ประชาชนกลุ่ม ที่ควรมาตรวจคัดกรอง แต่พื้นที่นั้นเขากำลังประชาชนที่เป็นเป้าหมายที่จะให้มาตรวจนี่เขากำลังมุ่งทำงานอยู่ คือต้องเข้าใจว่า ในชีวิตประจำวันในสิ่งสำคัญไม่แพ้เรื่องสุขภาพอีกเรื่องหนึ่งก็คือการหาเงินเข้าบ้าน เพื่อที่จะมาใช้จุนเจือครอบครัว สิ่งที่ประชาชนเห็นเป็นอันดับหนึ่งในการ ในการเป็นปัญหาเร่งด่วนก็คือการหาเงินเข้าบ้าน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการตัดอ้อยนะครับ ตัดอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลคนกำลังขายอ้อยอยู่กันอยู่เดี๋ยวนี้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงบางกลุ่มเนี่ยก็อาจจะไป ตัดอ้อย บางพื้นที่ก็กำลังขุดมันสำปะหลังขายอยู่ตอนนี้ ประชาชนที่ทำเกษตรก็ไปขุดมัน ทีนี้พอถึงวันนัดนะครับพอถึงวันนัด กลุ่มประชาชนที่ควรจะมาตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบ บี นี่ กลุ่มประชาชนที่ควรจะมาตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบ ซี นี่ก็ไม่มานะครับไม่มาตามที่ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขามีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารไปผ่านอสมบ้างผ่านผู้ใหญ่บ้านประกาศของกระจายข่าวบ้างทำนองนี้นะครับ ก็คนมาน้อยนะครับ ทีนี้พอคนมาน้อยนี่มันก็ทำให้งานยืดเยื้อเพราะว่างานของกระทรวงสาธารณสุขนี่โดยเฉพาะงานของรพสตนี่มันไม่ใช่ทำอันนี้เรื่องเดียว ในเดือนหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันทำหลายเรื่องมีการทำหลายเรื่องพอมีการทำหลายเรื่องนี่ถ้า สิ่งใดที่ประชาชนนี่มาน้อยมากระปิดกระปอยทยอยมาไม่มาพร้อมกันให้หมดไวๆเสียทีเดียวนี่มันก็ทำให้เกิดปัญหาเพราะว่าเขาทำงานหลายอย่างนะครับรพสตฉะนั้นนี่แหละความจำเป็นที่จะต้องมีอสมมันจึงมีอยู่ตรงนี้แหละอสมก็จะต้องไปเคาะประตูบ้านไปเรียกกลุ่มเป้าหมายมาคัดกรองตามที่คุณหมอเขานัดคุณหมอรพสตนัดวันไหนนะครับอสมก็ต้องไปเคาะประตูบ้านไปหากลุ่มเป้าหมายบอกให้เข้ามาคัดกรองณสถานที่นัดตามที่รพสตนัดนะครับคือถ้านัดแล้วครั้งที่หนึ่งอสมไปเรียกแล้วก็มาน้อยอสมก็ต้องได้ไปเรียกใหม่เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องนัดวันคัดกรองใหม่เพราะว่ามันยังไม่ถึงเป้าหมายเพราะว่าเป้าหมายเขามีตัวเลขอยู่ว่ามีคนกี่คนในหมู่บ้านนั้นๆจะต้องมาตรวจคัดกรองอะไรประมาณนี้ก็เป็นเรื่องงานหนักของอสมนี่แหละครับใครที่ไม่ใช่อสมนี่ก็จะไม่ทราบว่าอสมมีความสำคัญอะไรทำไมต้องมีอสมนะ แล้วก็มีค่าบริการให้พี่น้องพี่น้องอสม สองพัน บาทนี่มีกลุ่มประชาชนคนอื่นๆที่อยู่ในแวดวงโซเชียลออนไลน์นี่มามาคอมเมนต์กันแนะกันแหนอยู่เลยว่าอสมทำงานไม่คุ้มค่า สองพัน บาทได้เหมือนกับได้เงินเฉยๆนอนอยู่บ้านก็ได้เงินเฉยๆอย่างนี้นะครับแต่จริงๆแล้วอสมไม่ได้นอนอยู่บ้านแล้วได้เงินเฉยๆก็เหมือนกันกับที่เรากำลังพูดอยู่นี่แหละประชาชนให้ความสนใจน้อยในการมาตรวจคัดกรองอสมก็ต้องขยันประสานงานกับรพสตรพสตประสานงานมายังอสมอสม รพสตเขาจะคัดกรองอีกวันไหนเพราะว่านัดวันนี้สมมตินัดวันนี้คนมาน้อยนี่นะคนมาน้อย เจ้าที่สาธารณสุขเขาก็ต้องไปวางแผนไหมว่าไปวางแผนใหม่ว่าจะคัดกรองอีกวันไหนวันที่เท่าไหร่ก็ต้องมอบหมายให้อสมไปเคาะประตูบ้านไปเคาะประตูบ้านไปเรียก ก็ให้กลุ่มเป้าหมายมาตรวจคัดกรองใหม่ตามวันที่ที่เจ้าที่รพสตนัดหมาย ยังมาไม่หมดอีกกลุ่มที่ควรจะมาตรวจคัดกรองเนี่ย ต้องมีการ นัดวันกันใหม่อีกไปเรื่อยจนกว่าจะได้งานนี้นะครับซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากพอสมควรเพราะว่า งานรพสตเขามีงานหลายอย่างถ้าตามเรื่องเดียวอยู่นี้ยังไม่เสร็จเป็นสักทีมันก็ไม่ได้ไปทำเรื่องใหม่ ก้าวหน้าไปอีกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอสมนะครับที่จะต้องเร่งรัดประสานงานกับกลุ่มเป้าหมายให้ไปตรวจคัดกรองตามที่คุณหมอเขานัดนี่แหละความจำเป็นที่เป็นที่จะต้องมีอสมมันก็อย่างนี้แหละครับ ใครที่ไม่ใช่อสมมาดูมาฟังก็ต้องเข้าใจประเด็นนี้นะครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็มาลอง อดูข้อมูลบ้างว่าการตรวจคัดกรอง ไวรัสตับอักเสบ B และตับอักเสบ C เนี่ยมันจำเป็นหรือเปล่ามันจำเป็นมากขนาดไหน มันเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับเพราะว่าถ้าใครมีเชื้อไวรัสตับอักเสบ B หรือตับอักเสบ C อยู่ในร่างกายมันก็จะเป็นภัยเงียบอยู่ในนั้นแล้วก็มันจะส่งผลให้ เกิดเป็นตับแข็งและเป็นมะเร็งตับในที่สุดถ้าไม่ได้รับการรักษานะครับเพราะนั้นก่อนที่รับการรักษานี้จะต้องตรวจคัดกรองอยู่ว่าใครมีบ้างใครมีเชื้อไวรัสนะครับโดยกลุ่มเป้าหมายที่จะต้องตรวจคัดกรองก็คือผู้เกิดก่อนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ใครเกิดก่อนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านั่นแหละใช่หมดแหละนะ ซึ่งสามารถตรวจฟรีนะครับนำบัตรประชาชนใบเดียวไปตรวจได้ที่รพสตโรงพยาบาลของรัฐอะไรประมาณนี้แต่ว่าเวลาเขาทำงานนี่ เขารณรงค์ตรวจพร้อมๆกันครั้งเดียวไปเลยมันจะได้จบเพราะว่า งานรพสตเขามีงานใหม่มาเรื่อยๆทุกเดือนนะครับเพราะนั้นเขาก็ต้องเก็บข้อมูลเก็บการตรวจนะครับกลุ่มเกิดก่อนสองห้าสามห้าก็ควรจะไปตรวจตามนัดหมายให้เสร็จมันจะได้เสร็จไวนะครับตรวจอะไรครับบ้างตรวจตับอักเสบ ซี กับตรวจตับอักเสบ ซี นะครับตับอักเสบ บี กับตับอักเสบ ซี วิธีการตรวจยังไง ก็นำบัตรประชาชนไปใบเดียวนะครับผู้ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเกิดก่อน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จากนั้นคุณหมอรพสตเขาก็จะเจาะเลือดจากปลายนิ้วให้นะครับ เจาะปุ๊บเขาก็เอาหลอดเล็กๆมา เอาเลือดจากปลายนิ้วเนี่ยเข้าไปในหลอดแล้วก็เอาไปเสียบ ไว้ ก็จะทำเครื่องหมายว่าหลอดนี้เป็นของใครชื่ออะไรอะไรประมาณนี้แล้วก็ส่งไปตรวจหาเชื้อนะครับทีนี้พอส่งไปตรวจหาเชื้อถ้าใครไม่มีเชื้อไวรัสตับอักเสบบีตับอักเสบซีก็แล้วกันไปท่านสุขภาพดีนะครับก็ ป้องกันตัวเองไม่ให้ติดต่อไปนะ โดยการไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกันทำนองนี้ การร่วมเพศอะไรก่อนมันติดต่อทางร่วมเพศก็ได้นะถ้าไปร่วมเพศกับไม่ใช่คู่นอนไม่ใช่คู่สมรสของตัวเองเนี่ยก็มีโอกาสติด ผ่านช่องทางนี้ด้วยนะครับเพราะว่าการติดไวรัสตับอักเสบ บี ซี เนี่ยมันติดมาจากสารคัดหลั่ง ที่สัมผัสกันเลือดอะไรประมาณนี้ก็ได้ทางเพศสัมพันธ์อะไรก็ได้นะทำนองมันติดคล้ายๆเชื้อ เอช ไอ วี นี่แหละครับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มีเชื้อก็ป้องกันตัวเองไม่ให้ติดต่อไปนะครับถ้าเกิดใครมีเชื้อ ก็ต้องรับการรักษานะครับซึ่ง คนที่ไปตรวจคัดกรองเบื้องต้นนี่พอพบเชื้อ ทางรพสตเขาจะส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้งซึ่งจะเป็นการตรวจโดยวิธีอื่นทีนี้ เมื่อสักครู่เนี่ยอธิบายว่าเจาะเลือดจากปลายนิ้วไปตรวจทีนี้ถ้าใครพบเชื้อเบื้องต้นนี่ส่งไปตรวจซ้ำอีกที่โรงพยาบาลตรวจวิธีใหม่ทีนี้เจาะเลือดออกจากเส้นเลือดเลยทีนี้ก็ไปตรวจแลบ ถ้าตรวจพบจริงๆก็ทำการรักษาให้ครับตับอักเสบ บี ก็มียาให้กินตับอักเสบ ซี นี่ก็มียาให้กินนะครับกินจนครบตามที่หมอสั่ง ก็จะ ฆ่าเชื้อตับอักเสบ บี ตับอักเสบ ซี ได้นะครับ ส่วนในคนที่ตรวจและไม่พบเชื้อ นะแต่อยากจะป้องกันตัวเอง ก็สามารถฉีดวัคซีนป้องกันตับอักเสบ บี ได้นะครับสามเข็มก็ป้องกันได้ตลอดชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการตรวจคัดกรองมันก็สำคัญควรจะไปตรวจนะครับคนเกิดก่อนสองห้าสามห้านะครับ ก็ตรวจนะครับตรวจไวรัสตับอักเสบ บี ตับอักเสบ ซี นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องจำเป็นเสร็จแล้วก็ ถ้าไม่ไปตรวจผลเสียมันจะอยู่ตรงที่ คนที่ไม่ไปตรวจคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายไม่ตรวจนี่ ก็จะไม่รู้ว่าตัวเองมีเชื้ออยู่ในร่างกายหรือเปล่าพอไม่รู้เชื้อไวรัสตับอักเสบ บี ซี ก็อยู่ในร่างกายไปเรื่อยๆพออยู่ร่างกายไปเรื่อยมันก็ส่งผลทำให้เกิดผล เป็นตับแข็งและเป็นมะเร็งตับในที่สุดซึ่งมะเร็งตับก็เป็นสาเหตุการตายมากในประชาชนคนไทยนะครับอันนี้เป็นเรื่องนำมาบอกมากล่าวกันวันนี้ครับพอนำมาบอกมากล่าวกันวันนี้ปั๊บนะครับ การบ้านของอสมก็คือเป็นงานที่อสมต้องไปแจ้งกลุ่มเป้าหมายมาตรวจคัดกรองที่รพสตสมมติว่าคราวที่แล้วรพสตของเรานี่ตั้งเป้าว่าจะตรวจกี่คนกี่คนแต่มาน้อย ก็ต้องรพสตเขาก็ต้องวางแผนอีกจะตรวจอีกวันไหนเรียกอสมไปพูดคุยกันแล้วก็ให้อสมไปเคาะประตูบ้านกลุ่มเป้าหมายให้ไปตามนัดที่รพสตนัดอีกมันก็จะทำงานเป็นอย่างนี้แหละครับลักษณะงานของอสม ก็จะ เป็นงานที่จะต้องประสานงานบอกกลุ่มเป้าหมายให้ไปตรวจตามที่เขานัด การที่เราทำงานอย่างนี้ก็เพื่อประโยชน์ของประชาชนในหมู่บ้านนะครับ ก็ให้กลุ่มเป้าหมายได้มีโอกาสได้ รู้ตัวว่า มีเชื้อไหมหรือไม่มีเชื้อถ้ามีเชื้อก็รักษาถ้าไม่มีเชื้อก็ปลอดภัยอยากจะปลอดภัยยิ่งขึ้นกว่านั้นก็ฉีดวัคซีนป้องกันตับอักเสบบีก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของอสมที่มีงานหนักมีงานทำเป็นประจำไม่เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับแต่ละเดือนมีเรื่องอื่นๆมาให้ทำอยู่เป็นประจำงานอสมฉะนั้นใครที่ไม่ใช่อสม แล้วมากล่าวว่าอสมไม่มีความจำเป็นต้องมีเปลืองค่าบริการ สองพัน บาท อันนั้นเป็นการพูดที่พูดผิดมากนะครับอสมยังเป็นแขนเป็นขาให้คุณหมอรพสตอสมยังเป็นอาสาสมัครให้กระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้กลุ่มประชาชนหันมาร่วมป้องกันโรคส่งเสริมสุขภาพปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอันจะนำไปสู่พี่น้องประชาชนสุขภาพดีในที่สุดวันนี้สองข่าวมาแจ้งอสมสามสิบมกราคมสองห้าหกเก้าพร้อมกับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ